สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม มีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ได้ดำเนินการโครงการ หนึ่ง นพค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน ใช้ชื่อว่า เที่ยวแก่งกินปลาพาชมวัวพื้นบ้านอำเภอแก่งกระจานเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้ตามธรรมชาติที่สวยงาม สงบ ร่มรื่น เขื่อนแก่งกระจานตั้งอยู่ณอำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี เป็นลักษณะของเขื่อนดินที่กั้นแม่น้ำเพชรบุรี จึงทำให้เกิดเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ขึ้นมา มีบรรยากาศโดยรอบ เหมาะกับการพักผ่อน โดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมมาแคมปิ้งและเที่ยวเกาะแก่งต่างๆ ตลอดลำน้ำเพชรบุรีอีกทั้งยังเป็นแหล่งปลาน้ำจืดที่สำคัญโดยเฉพาะปลานิล เมื่อนำมาปรุงอาหารมีรสชาติหวานอร่อย เนื้อแน่นไม่มีกลิ่นโคลน เนื่องจากอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำธรรมชาติ จึงเป็นที่นิยมนำมาปรุงอาหารรับประทานเป็นอย่างมาก นอกจากนี้อำเภอแก่งกระจานยังได้จัดงานกินปลาพาเที่ยวแก่งกระจาน เป็นเทศกาลกินปลาประจำทุกๆปีพาชมวัวพื้นบ้าน ประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดเพชรบุรี จะประกอบอาชีพเกษตรกร และชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร จะนิยมเลี้ยงวัวพื้นบ้าน ไว้เพื่อทำการเกษตร โดยวัวที่นิยมเลี้ยงเป็นวัวที่มีขนาดเล็กกว่าวัวสายพันธุ์ทั่วไป และมีการเลี้ยงแบบวัวทุ่งหรือวัวฝูง อันเป็นวิถีดั้งเดิม ซึ่งคนเลี้ยงต้องต้อนวัวออกจากคอก พาเดินไปเล็มหญ้าในทุ่งนาหลังฤดูเก็บเกี่ยว เกิดภูมิปัญญาด้านกีฬาพื้นบ้าน สืบทอดเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวจังหวัดเพชรบุรีมาจนถึงทุกวันนี้ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงมีบทบาทสำคัญ โดยการเตรียมความพร้อมของทรัพยากรบุคคล ชุมชน พื้นที่ และได้นำองค์ความรู้ที่ได้ไปพัฒนาและขยายผลเข้าไปส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้าน และชุมชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย โดยมีเป้าหมายของโครงการ หนึ่ง นพค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้และน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในชุมชน รวมถึงจุดบริการสำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของชุมชน ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป